นะครับเป็นบริเวณหลังตลาดหนองรีนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยทั้งสองทางเนี่ยจะมาจากหมู่ห้าอาจจะมาจากหมู่ห้าแล้วก็มาหมู่หกนะครับ แล้วก็มาไหลมารวมที่นี่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วน้ำเนี่ยก็จะระบายนะครับไปทางหมู่หลังตลาดนะครับ หมู่หมู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปหมู่สิบสองนะครับ แล้วก็หมู่สิบสามเพราะฉะนั้นการระบายน้ำเนี่ยไม่คล่องตัวนะครับงั้น การที่จะเบนน้ำหรือว่าจะปรับในเรื่องของ การระบายน้ำนะครับ ก็จะต้องปรับท่อตัวนี้ครับ ท่อการระบายนะครับ ระบายไปที่ถนนสองศูนย์ห้านะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันไปลงอยู่ที่หน้าวัดหนองรีส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแก้ปัญหาของ การน้ำท่วมขัง เวลาน้ำมาเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ไม่เดือดร้อนประชาชนที่อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาหนึ่งนะครับ ของหมู่ห้าแล้วก็หมู่หก หมู่หนึ่งหมู่สิบสองแล้วก็หมู่สิบสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หลังตลาดนะครับ หมู่หนึ่งแล้วก็หมู่สิบสองกันครับ
เรือเสวกวะเนี่ย
นะครับสำหรับแนวทางการวางท่อนะครับของพื้นที่ตรงบริเวณตรงสามแยกนะครับ หมู่ห้ากับหมู่หกแล้วก็หมู่หนึ่งที่เชื่อมกันนะครับ การวางท่อถ้าในอนาคตเราวางท่อจากตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยไปการระบายน้ำตรงนี้จะไหลไปที่ถนนสองศูนย์ห้าด้านหน้านะครับ แล้วก็ไหลไปลงที่ หน้าวัดหนองลีนะครับ แล้วก็ลงคลองลำสนธินะครับ นะครับสำหรับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณหลังตลาดหนองลีนะครับ หลังตลาดเซเว่นนะครับ ตอนนี้น้ำนะครับเริ่มผุดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะยกระดับกับพื้นถนนนะครับ เพราะว่าน้ำไม่สามารถระบายไปที่ บริเวณ ตรงซอยทรัพย์เจริญได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตัวนี้นะครับจะไปบริเวณทรัพย์เจริญ แล้วก็ไประบายที่ถนนสองศูนย์ห้าแล้วก็ข้ามไปนะครับ ข้ามไปที่ ฝั่งร้านนวกุลนะครับ เพราะฉะนั้นการระบายตัวนี้เป็นที่ต่ำนะครับ ต้องรอให้เอ่อก่อนถึงจะระบายออกไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ที่เป็นปัญหาตลอดนะครับ ก็คือพื้นที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็คือแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถระบายจากด้านหน้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์เป็นเหตุการณ์ของ ชาวบ้านนะครับ ที่เมื่อกี้โทรไปหาผมเดี๋ยวเดี๋ยวได้คุยกับเจ้าของบ้านนะครับ
แล้วก็มาจากเหนือบ้านนี้ไหลลงมารวมกันที่นี่หมด เพราะไม่ในไม่มีทางไป
อ่าแล้วท่วมทุกปีไหม
ทุกปีเลยค่ะ ถึงเวลาฝนตกหน้าฝนทุกครั้งที่มันมาทุกครั้ง เนี่ยกระสูบออกคุณเครื่องสูบอยู่ตรงโน้นคุณฝาช่วยกัน
อ๋อ อ่าแต่
ช่วยทุกอย่างแต่ไม่มันสุดความสามารถของชาวบ้านแล้วไม่รู้จะว่าไงเพราะน้ำมันมาจากบ้านกำนันมน
อยากให้ทำยังไงอยากให้ทำยังไง
อยากให้ทำร่องน้ำลึกลงไป เยอะๆแล้วให้มีทางระบายเวลาฝนหยุดแล้วมันมีทางระบายออกได้อันนี้ออกไม่ได้เลยเจาะลงไปแล้วก็ออกไม่ได้ เพราะร่องน้ำหน้าบ้านถนนนั้นมันตื้น
ครับ
เพราะว่าน้ำมันกักขังอยู่ที่นี่ประมาณ
อ่า
แปดไร่
อืม
ที่น้ำมันกักกันอยู่ตรงเนี้ยไม่มีทางออกระบายได้
อืม แล้วความสูงประมาณไหนป้า
ความสูงแค่ในหลังบ้านประมาณเกือบแค่เอว
อืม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 
เพราะมันสูงมาก
ครับ
หาวิธีแก้ไขให้ด้วยเถิดทำให้ได้ป้าก็แก่แล้ว
อืม
ช่วยป้าสักหน่อยเถอะ
อ่า อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวก็จะหาให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขเนาะ
จ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ครับครับครับ นะครับนี่ก็เป็นเสียงจากชาวบ้านนะครับในหลังตลาดหนองรีนะครับซึ่งตอนนี้ก็กังวลนะครับว่าเอ่อน้ำก็จะต้องขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าน้ำที่อยู่หมู่ห้าหมู่หกเนี่ยเอ่อกำลังจะเติมเข้ามาหลังตลาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมู่หนึ่งหลังตลาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูหมู่สิบ สิบสองกันครับแล้วก็หมู่สิบสามครับ
แล้วกันเลยตรงโน้นน่ะตรงตลาดสดมันสูงมันไหลไปไม่ได้ไงมันก็ขังอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านป้าแล้วน้ำก็ทะลักเข้าบ้านด้วยนะตรงร่องเนี้ยเป็นร่องเลยทะลักเข้าไป
อืม
มันเยอะมากน้ำเวลาฝนตกแรงๆอ่ะ
ครับโอเคครับ